มีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถเล่นนะครับ ก็มีเรามีน้องไม้แล้วก็มีพ่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะขับชิวไปเรื่อยๆนะฮะ ไป
สรุปคือ รถพ่อนะครับยังโชคดีนะครับที่ได้เสียแถวใกล้ๆบ้านนะครับก็เลย ได้คนในหมู่บ้านเอารถแบกไปกลับบ้านครับตอนนี้เราก็ไป survey เองกันสองคนกับน้องแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวขอขับรถก่อนบาย เรามาอยู่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะลงเพราะว่า ไอ้จุดที่เรา survey มันจะอยู่ด้านขวามือนะครับ เพราะตอนรอบที่แล้วอ่ะเรามา ซื้อของสดไง จะซื้อของสดที่นี่แหละ แต่เอารถเก๋งมาพ่อพาขับออกด้านนอกด้านซ้ายมือเราอ่ะ แล้วเลยเว้ย สรุปนู่นไปซื้อแหลมแท่นบางแสน เออ เออ นี่ก็ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็กลับแค่นั้นเองนะครับ แต่จริงๆเอาเอาจริงๆแล้วคือเราไม่ได้ออกกลับรถแรกนะ เราต้องไปกลับรถสองนะครับ ถึงจะเข้าได้ ถ้ากลับรถแรกอ่ะ เข้าไม่ได้ อ่า ทางมันเพิ่งน่าจะขุดพื้นผิวถนนใหม่มั้ง รู้สึก ไม่โอเคเลย ขับช้าลงเลย อือฮึ คือมันจะอยู่ซ้ายมือเรา มันชื่อว่าตลาดลาวนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ ไปดีกว่า ขับมาแค่นี้แหละ แค่ survey นี่นี่จะอยู่ตรงนู้นข้ามสะพานไปอีกทีนึงก็คือ ต้องข้ามกลับทางแม่น้ำบางปะกง อีกรอบหนึ่ง แล้วมันจะอยู่ซ้ายมือเลย นู่นตรงนั้นนะครับที่เป็นโดมอะครับ ตลาดอ่าที่ผมชี้ โอเค ประมาณนั้น
กลับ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  เอาเอาแค่พอรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ไปถ่ายรูปเล่นกัน
ทุกคนดูรถกระบะคันข้างหน้าให้ดีนะครับผม ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คอยชม ท่านเห็นอะไรไหม เดี๋ยวเราให้ดูอีกครั้งหนึ่งคำถามมีอยู่ว่าถ้าเมื่อกี้ผมไม่เบี่ยงซ้ายจะเกิดอะไรขึ้น แม่ง คือโดนตัวเองเลยด้วย แต่เห็นว่าเขาก็พนมมือทั้งคู่เลยขอยกมือขอโทษนะครับ ก็อันนี้ไม่เป็นไร แต่ก็คือจะบอกว่าจะทำอะไรนะครับ ก็ระวังรถข้างหลังด้วยนะฮะ ยิ่งอยู่ตัวเองแบบน่าไม่รู้ว่าใช่คนไทยหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพื่อนบ้านเราก็ไม่รู้นะ ดูท่าทางนะครับ ก็ทำอะไรระมัดระวังกันด้วยนะครับ อาจเกิดอันตรายได้นะฮะ ดีผมเบี่ยงซ้ายออกมาหน่อยนึง ถ้าไม่เบี่ยงนี้ อาจจะหลับกลางทางได้นะ จังหวะนั้น แล้วถ้าเป็น ถ้ามันไม่ใช่กล่องโฟมล่ะ ถ้ามันเป็นพวกไม้อัด หรือว่ามันเป็นอะไรที่แข็งแบบนั้นน่ะ โห มันอันตรายมากเลยนะทุกคน เออ ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะฮะ อ่ะ
ฮะ กดตังค์ไหม ระวังหินระวังหิน
เข้าเส้นสนามบินเดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นกันก่อนดีกว่านะครับ ชิวๆก่อนกลับนะครับ
ไปด้วยไปด้วยขับรถเล่น
ไอ้เหี้ยสายคัดขาดสายคัดขาดสายคัด
ทำไงอ่ะ เอ้า แล้วทำไงอ่ะ ทำไง
เอาไว้นี่
อะไรไว้นี่
เอาไว้นี่
ไม่มันจะไฟเขียวแล้วเอาไงเร็ว ลงลงรถแล้วรีบเข็นเร็ว แล้วทำไงอ่ะใส่ขาขาดอ่ะ
สายคัดขาดก็เอาสายคัดมาเปลี่ยนพี่โอ้โหมันขาดเมื่อวานนี้เพิ่งซ่อม
สรุปคือนะทุกคนต้องเอารถน้อง ไปจอดที่ปั๊มเชลแล้วให้น้องซ้อนผมไปเอาสายคลัตช์ที่หอโชคดีที่น้องมีสายคลัตช์อยู่แล้วเอามาเปลี่ยนที่ปั๊มนะครับโอ้ย คลิปนี้มันอะไรวะเนี่ยทริปนี้โคตรสุดเลยรถพ่อรถน้องโอ้ยอ่ะแล้วเราก็มาเจอกับ กลุ่มของน้อง Wee thailand นะครับเดี๋ยวเราไปชิลกับกลุ่มน้อง Wee thailand ต่อ
เรามาอยู่กับช่องน้องวีนะครับ ก็เราใส่เมื่อกี้เปล่าหนู เฮ้ย <laughs> ดูน้องวีมึน
ผมที่ขาดไม่ได้ไหนโมง ไหนวะ
น้องวีหาโมงเดี๋ยวเราจะกลับพร้อมน้องวีนะครับทุกคน เดี๋ยวเรากลับกับน้องวีดีกว่า วันนี้เราขับกับช่องน้องวี กลับบ้าน คือคือตอนนี้เราขับตามช่องน้องวีนะเอ่อพี่ว่าวัยรุ่นหลายๆคนอาจจะชอบดูช่องน้องวีในเรื่องของ การเอารถแต่ละรุ่นนะครับมาเทียบสเปค นะครับแล้วก็เอารถที่มันรุ่นใกล้เคียงกันคล้ายคลึงกันเช่นสามร้อยกับสามร้อย ห้าร้อยกับห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย มาเทียบสเปคกันแล้วมาขับกันในเส้นของ อ่าสุวรรณภูมิ หลายคนก็เลยดูเยอะเพราะว่าขับไว นะครับ แต่เวลาน้องขับจริงชิวๆมันก็ประมาณนี้ดูดิ burn ยาง burn ยาง burn หอยด้วย <laughs> มีสะบัดแฮนด์ด้วย พอดีวันนี้เรากลับมาแล้วก็มาเจอน้องวีโดยไม่ได้นัดนะ ก็เลยขากลับกลับด้วยกันดีกว่าพอน้องเขาผ่านบ้านเราเหมือนกันนะครับ ดูเหมือนรถเยอะ น้องวีก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่น่ารักนะฮะ น้อง อาร์ สิบห้า ที่มาด้วยถึงขั้นรอบตัด
วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ เจออุปสรรคอะไรหลายๆอย่างไหนตอนเช้าก็ต้องมาเจอรถพ่อเสีย นะครับผม ตอนเย็นขากลับก็มา เจอรถน้องไม้ ใส่คลัตช์ขาดโดนโฟมปลิวมาอีก โอ้ไงก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ไปดีกว่า ไว้ติดตามชมคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ